ดีครับบีบีกันพะเยาจัดส่งอีกอีกท่านนะครับขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็ไปสองท่านแล้วนะครับผมกับ เอ็ม เก้าสอง ของ Bell เนาะอันนี้ก็ชุดหนึ่งไม่รวมนี่ซื้อแยกนะครับก็ สองพัน บาทนะครับนี่ราคาประหยัดมากนะฮะแล้วก็ได้ตัวปืนเนาะสวยงามมากนะฮะเดี๋ยวก็ทดสอบนะครับผมก็ในกล่องก็จะมีอยู่ นะครับมีลูกสูบให้ส่วนใหญ่จะมีให้นะฮะของเบลนะฮะแล้วก็จุกปิดฝาเนาะแล้วก็ไม้สำหรับน้องกล่องเนาะแล้วก็กล่องพร้อมกล่องแล้วนี้แก๊สก็แถมให้หนึ่งกระป๋องใหม่ๆนะครับผมนี่ก็รูบีให้เลยนะเป้าสิบแผ่นแล้วนี่ซื้อเพิ่มนะครับผมหนึ่งกล่องเอ่อหนึ่งกระป๋องเนาะโอเคครับผมต้องทดสอบแป๊บหนึ่งนะฮะว่า จะทำงานดีหรือเปล่านะฮะลองดูก่อนฮะ แก๊สก็ปกตินะครับตรงๆนะครับผม นะครับ ก็ปล่อยแก๊สทิ้งแล้วก็นั่นให้นะครับเปิดด้านครับผม โอเคครับทีนี้หน่อยฮะทดสอบไม่กี่ลูกนะฮะ ว่าทำงานปกติหรือเปล่านะฮะ โอเคนะครับโอเค นี่ก็ล็อกได้นะครับผม นะครับขึ้นมานะฮะถ้าอย่างนี้คือพร้อมยิงนะครับสีแดงนะฮะอันตรายเรากดมาทั้งกดคู่นะครับผมอย่างนี้ก็ยิงไม่ได้นะฮะอย่างนี้ก็จะพร้อมยิงนะครับผม safe นะครับผม ลองดูก่อนนะฮะ ใช้ได้หรือเปล่า โอเคนะครับทดสอบดูนะครับ โอเคนะครับโอ้โหตั้งสไลด์นะครับผม ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับสินค้าเราก็รุ่นนี้จะมีอ่าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับเนาะที่ราคาเท่ากัน สองพัน บาทก็สิบเจ็ดนะครับก็ สนใจก็สั่งได้นะครับราคาประหยัดมากนะฮะถูกมากแล้วพร้อมเล่นด้วยนะครับพร้อมส่งให้ขอบคุณนะครับผมเดี๋ยวช่วยใช้ตามครับเดี๋ยวจัดส่งให้ครับ สนใจทักมานะครับ